สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขณะนี้เรามาทำการดูว่าเขาทำอะไรกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เอามาไว้ตรงนี้มันร่มหน่อย
คนหายหมดเลย
ที่เก่าที่เก่า
กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วกลับมาค่ะกลับมาจะไปไหนกันนะจ๊ะ
อันนี้เขาทำอะไรคะป้า
คนที่เทปูน
ทำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำลุงพลน่ารัก
อ๋อค่ะ อันนี้เรามาดูช่างนะคะ ช่าง
ค่ะ
สายบุญนะคะ ได้ทำการผสมปูนนะคะ ผสมปูนเพื่อที่จะทำ
ค่ะสู้ๆค่ะยายสวัสดีค่ะคุณ
ท่อ
สวัสดีแอดมาจากจันทบุรีนะคะกดให้แล้วค่ะสวัสดีค่ะให้คิวนะคะให้คิวแล้วก็
อันท่อหรือบ่อเกรอะนะคะ ทำห้องน้ำให้กับ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
นี่นี่นะคะ ค่ะ อุ๊ย ไม่ แล้วก็ลุงพลก็ทำการผสม
เอ็ม เอไอ B U E นะคะยายอ่านไม่ออกเพราะว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ
ปูนนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ลุงพลนะคะตื่นเช้ามาก็ช่วย
ค่ะสู้ๆค่ะยายผมจะติดยามยายสองเครื่องนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพารา
แล้วก็พี่อ๋อดี ไอวายนะคะ ก็ยังอยู่ในหลุมลุงพลก็ทำการผสมปูนนะคะ
ดอนนะคะพาราดอนนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะอยู่กับป้าดาเลยจะได้ไม่ต้องตั้งวันใหม่ค่ะค่ะ
โอ้ อ่ะ เมื่อกี้ ขออภัยนะคะเมื่อกี้ คิดว่าคุณสายบุญนะคะลุงพลกับ
คุณสายดาดาก็ให้อยู่เลยนะคะให้อยู่เลยนะคะเพราะว่า
คุณสายบุญนี่มองด้านหลังนี่เหมือนกันเลยนะคะ แต่
ด้านหน้านอกห้องก็จะกั้นกระจกนะคะ
คุณสายบุญอยู่ด้านนู้นค่ะสายบุญ Channel นะคะ
สวัสดีคุณณพักยานะคะค่ะค่ะ
เนี่ย เนี่ย
เข้ามาเยอะแยะค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ไปแก้บนด้วยค่ะค่ะค่ะยายก็จะแก้บนนะคะ ไม่ไอ้ นั้นเดี๋ยวยายก็แก้บนยายบนไว้ถึงวันที่สิบห้าให้ครบสี่พันนะคะยายก็จะแก้บนครั้งใหญ่ก็จะมีไข่ไก่ห้าแผงน้ำแดงห้าแผงผลไม้เก้าอย่างสามถาดนะคะเพราะว่าผลไม้เราต้องใช้เยอะเพราะว่ามี
เนี่ย
ม
เนี่ยค่ะ
ีพ่อ
ก็ขอให้เอฟซีเข้ามาดูช่องเฟื่องบุญชูชาแนลเยอะๆนะคะ
พ่อปู่ปริจิตรเราก็ต้องไปจัดนะคะจัดให้ด้วยเพราะว่าท่านจะได้มีพลังนะคะ
จะได้ หนึ่งพันซับโดยเร็วค่ะ อยากรำนะคะอยากรำค่ะ
แล้วก็ พ่อปู่ปริจิตรนะคะแล้วก็พ่อปู่ ยศสุวรรณนาคาแล้วก็เจ้าแม่นะคะที่โดม ก็เราก็ต้องเยอะนะคะ
เนี่ยค่ะตอนนี้ยูทูบเบอร์มาอยู่ตรงนี้มาดูลุงพลทำงานก็เยอะนะคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวยาย
หลายช่องอยู่นะคะ ก็หกเจ็ดช่องแปดช่องนะคะ
เอ๊ะ
น้ำตาไหลสู้ๆค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
จะนับตัวอย่างเมื่อวานนี้แถลงเลย แถลงอะไรคะเรื่องพระเหรอคะก็เข้าไปดูใน
สวัสดีค่ะคุณสุวรรณีนะคะสวัสดีสวรรค์ใจ
ในเรียกอะไรอะ ในเฟซบุ๊กของทนายแล้วทนายบอกว่าอีกสองสามวันนะคะ
นะคะ
ถ้าเรื่องพระนะ เข้าไปฟังมาเหมือนกัน
สวัสดีค่ะอีออนนะคะสวัสดีค่ะอีออนกดให้ยายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะก็ช่วยกันนะคะขยันขันแข็งนะคะ
คุณสุภาพนะคะสวัสดีแอดหาเพิ่งเจอยายแคทช่วยดันหน่อยค่ะกดให้แล้วโอ้ค่ะขอบขอบคุณมากค่ะ
ลุงเอ๋ยจ้างช่างก็เสร็จนานแล้วไม่ต้องไปนั่งทำอยู่ จ้างช่างมันจะไม่มีอะไรถ่ายต้องทำเองได้มีเรื่องถ่าย
ช่างหายาก
ป้าแตนบอกช่างหายาก
หายากหาหามาติดกระจกก็ยังไม่มีเลยนะคะ
หายากจริง ยังอยู่จ้าขอบคุณนะคุณมาโบ
เออ เมื่อวานก็หาช่างติดกระจกทั้งวันเลยไม่มี
เนี่ยค่ะก็ยังมีเอฟซี
สวัสดีค่ะคุณเกตมณีนะคะสวัสดีแอดค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเกตมณีค่ะ
นะคะเข้ามา มามากมายนะคะเข้ามาดูนะคะ
สวัสดีค่ะคุณละอองค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ ขอให้ยอดวิวปังๆยายแคทค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเกตมณีนะคะ
ลุงบ่าวหอมสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครอ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ <laughs> ห้องน้ำค่ะห้องน้ำ ตรงนี้นะคะ
ชัดเจนไหมครับดูให้หน่อยนะครับผม คุณสิริมาศสวัสดีครับ คุณแม็กไรเดอร์โอ้มาแล้วคุณแม็กไรเดอร์
อันนี้บ่าวชิดนะคะก็ช่วยลุงทำงานนะคะกำลังเจาะท่ออยู่นะคะเพื่อให้มันมีรูเพื่อระบายกลิ่นออกหรือเพื่อไม่ให้มันเกิดแก๊สนั่นเองนะคะในการทำบ่อเครอะนะคะ
สวัสดีค่ะคุณโกโกคุณบีนะคะคุณบี บีบีก็โก บ้านยายแคทตั้งอยู่ตรงไหนคะโอ้ยายแคทคงไม่ได้ตั้งแล้วค่ะ ยายแคทก็มา มานอนเป็นเพื่อนคุณดานะคะตอนนี้ก็มานอนเป็นเพื่อนคุณดา ยายแคทไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วนะคะเพราะว่าเรา เอ่อที่ตรงที่เช่าไว้แล้วก็คืนให้ ภรรยาผู้ใหญ่บ้านไปแล้วนะคะเพราะว่า เขาอยากให้ชาวบ้านขายของค่ะเราก็เนาะ ก็ให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะยายก็เสียสละนะคะสวัสดีค่ะคุณสิริกูลมาจากช่อง ชิดกดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะยายแคทสวัสดีค่ะคุณเพนเพนสวัสดีค่ะคุณไทยคุกสวัสดีค่ะยายแคท
ก็มีน้องยูทูบเบอร์ใหม่ๆเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ช่วยในการทำงานตรงนี้ค่ะ
วันนี้ ฮาวายเป็นยังไงบ้างคะอากาศหนาวไหมเอ่ยคุณไทยคุก
คนหายคนหาย คุณรัตนะเวลาฝนตกท่วมจริง
นะคะ
ท่วมน้ำไปตรงไหนที่ตรงนี้ อ๋อยังไม่ทราบค่ะยังไม่ทราบเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มทำยังไม่รู้ว่ามันจะเต็มหรือเปล่า
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาจะทำสาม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 หลุมติดกันติดกัน
อ๋อเขาจะทำ ต้องรอดูก่อนนะว่ามันจะเต็มหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้ก็ยังไม่เคยโดนฝนยังไม่เคยฝนมันได้เข้าไม่ได้
ตั้งสามหลุมนะคะ อืม
สู้เพื่อชาติเพื่อชาติด้วยนะคะ อ๋อขอบคุณชาติด้วยนะคุณตำรวจ